สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมอภินุวงศ์จงจรัสพันธ์ผู้บริหารจากบริษัท FWD นะครับ วันนี้รับเกียรติจากคุณหมอวิเชษฐ์ปาเตียครับ มาเยี่ยมชมคลินิก SmileBox นะครับ มารับชมกันเลยนะครับผม
ก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่คุณเหมาทีมผู้บริหารจาก FWD นะครับได้เข้ามาเยี่ยมชม SmileBox ทองหล่อ Branch SmileBox เองเรามีอยู่ 2 สาขานะครับ สาขาแรกเราเปิดอยู่ที่ราชพฤกษ์นะครับ ก็คือจะใกล้กับโซนแบบ The Circle Food Villa หรือว่าใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วสาขาที่ 2 ก็สามารถเข้ามารับการรักษาได้ด้วยเหมือนกันอยู่ถนนใหญ่สุขุมวิทระหว่างทองหล่อกับเอกมัยนะครับ
คุณหมอครับ ขอถามหน่อยทำไมถึงชื่อ SmileBox ครับ
ในจริงที่มาที่ไปของคำว่า SmileBox เนี่ยครับคือการที่เรามอบรอยยิ้มในกล่องให้กับคนไข้นะครับ คือจริงๆก่อนที่จะเปิดสาขาแรกหรือว่าสาขา2เนี่ยครับหมอเองเนี่ยคือมีขายสินค้าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ว่าจัดฟันหรือว่าคนที่ว่าแบบไม่ได้ใส่เครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยครับเราก็จะจัดเป็นเซตๆให้เลยนะครับ สมมติว่าใครจัดฟันแบบเหล็กอยู่ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ว่าเป็นแปรงสำหรับคนจัดฟันแบบเหล็ก มีที่แปรงลิ้น มีไหมขัดฟัน หรือว่าแปรงซอกฟันที่ใช้ทำความสะอาดเหล็กและลวด หรือแม้แต่คนที่ว่าไม่ได้จัดฟันอย่างเงี้ยครับก็มีเป็นแปรงทั่วไป มีเป็นที่แปรงลิ้นที่เซ็ตจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราเจอเลยคือว่าหลายๆคนเนี้ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปรงกันทุก 3 เดือนนะครับ ซึ่งการที่เราไม่เปลี่ยนแปลงทุก 3 เดือนก็ 1 เวลาขนแปรงบานเนี้ยครับอาจจะทำให้เหงือกอักเสบได้ อาจจะทำให้ฟันสึกมากกว่าเดิมได้ อาจจะทำให้เหงือกร่นได้ ซึ่งถ้าเราไม่ตระหนักจริงๆเนี้ยครับคือจริงๆปัญหาจากแค่การที่เราไม่ได้ซื้อแปรงมาเพิ่มเติมเนี้ยครับก็อาจจะทำให้มีผลอันตรายมาเพียบเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้หมอเองก็คือพยายามหาวิธีในการที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงทุก 3 เดือนแล้วกันนะครับ โดยที่ว่าเรามีเป็นแบบ subscription ที่ว่าสมมติคุณซื้อจากทางเราทุก 3 เดือนเราก็จะมีส่งเป็นเซตแปรงไปถึงที่บ้านคุณเลยนะครับ ทีนี้จากที่เราสามารถมอบรอยยิ้มให้กับคนไข้ได้ถึงที่บ้านเราเนี้ยครับ
ครับ
หมอก็มองว่าการที่เรามอบรอยยิ้มถึงบ้านอย่างเดียว แต่การที่เราไม่ได้เข้ามาทุก 6 เดือนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
อือฮึครับ
สมมติคุณดูแลดีที่บ้าน คุณแปรงฟันถูกวิธีทำทุกอย่างตามที่เราต้องการ เปลี่ยนแปลงทุก 3 เดือน แต่ไม่เข้ามาทำฟันทุก 6 เดือน ยังไงปัญหาฟันก็ตามมา ในทางกลับกันเลย คือถ้าคุณดูแลดีที่คลินิก มาเจอหมอทุก 3-6 เดือน แต่ถ้าไม่ดูแลดีที่บ้านอย่างเงี้ยครับ ปัญหาก็ตามมาเช่นกันนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่เราเปิดเป็น SmileBox Dental Clinic เพื่อที่มารองรับเป็นแบบคลินิกครบวงจร ดูแลถึงที่บ้านด้วย
ครับ
และดูแลที่คลินิกด้วยเช่นกันครับ
โอเคครับผมคุณหมอครับแล้วจุดเด่นที่ทำให้ SmileBox ไม่เหมือนคลินิกอื่นๆนี่คืออะไรครับผม
ครับ คือจริงๆเราเองก็เป็นเจนใหม่เนาะแล้วเราก็เข้าใจถึงคนที่มารับบริการด้วยเหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยครับเขาอาจจะถูกฝังไว้ในใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าการไปทำฟันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ
ครับ ครับ
คือแล้วหลายๆคนจากที่หมอเจอคนไข้มาเยอะมากๆเลยเนี่ยครับ หลายๆคนก็ยังแปรงฟันผิดวิธียังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าจุดเด่นคืออะไรเนี่ยคือหมอมองว่าทั้งทีม
อืม
SmileBox ไม่ว่าจะเป็นทีมทันตแพทย์ทีมผู้ช่วยหรือว่าทีมงานทั้งหมดตรงนี้ครับคือเราอยากจะเปลี่ยนทัศนคติของสังคมคนที่ว่ามารับบริการทำฟันเนี้ยครับว่าการทำฟันเนี้ยไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ
อืม
โดยที่ว่าเราเองก็มีเป็น channel ให้ความรู้ทั้งบน YouTube ทั้งบน TikTok ที่ว่าหมอเองก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำฟัน
อืม
การดูแลสุขภาพฟัน
ครับ
การรักษาทันตกรรมต่างๆ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ หลายๆ คนจากที่ว่าเขาได้รับข้อมูลตรงนี้ไปเนี่ยครับเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าการทำฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่สนุก
อ่าฮะ
เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวต่อไปนะครับ แล้วจริงๆนอกจากการที่ให้ความรู้ตรงนี้ครับ เราเองก็คือพยายามหาอะไรใหม่ๆ มี innovation ต่างๆ ที่ว่าเราเองก็คืออยากจะทำให้คลินิก หรือว่าทำให้ประสบการณ์ของคนไข้คนหนึ่งที่เข้ามาเนี้ยรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกไม่เครียดนะครับ
อืม
ตัวอย่างก็คือเรามีล้อหมุนเลือกสียางอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
สมัยก่อนเวลาเราจัดฟันแบบเหล็ก จะต้องมีการเลือกสียางทุกเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็มีเป็นเกมที่เราสร้างขึ้นมาให้มันสนุกขึ้นว่า
อืม
เราเลือกล้อหมุนสียางได้สีไหนก็ต้องเลือกสีนั้นไปเลยนะครับหรือแม้แต่มีเป็นแว่น
ครับ
VR ให้คนไข้ใส่อย่างเงี้ยครับ
ผ่อนคลาย
ทำใช่คือทำฟันอยู่ แทนที่จะฟังแค่เพลงก็อาจจะแบบสกีอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่ง hot air balloon อยู่ที่ตุรกีหรือว่า
อืม อืม
อาจจะนั่งสมาธิอยู่ที่ชายหาดที่หนึ่งในโลกก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับคนไข้ รวมถึงการดูแลที่คลินิกดีแล้ว ในที่สุดหมอที่คลินิกทุกคนก็จะเน้นการดูแลที่บ้านด้วยเหมือนกัน จะมีสอนวิธีการแปรงฟัน
ครับ
การดูแลสุขภาพฟัน ควรจะใช้แปรงเป็นแบบไหน
อืม
แล้วตรงนี้เวลาเราเอามาเชื่อมกันทั้งหมดเนี้ยครับ ก็จะทำให้คนคนหนึ่งไม่กลัวการทำฟันต่อไปครับ
ครับคุณหมออยากถามคุณหมอในเรื่องประกันสุขภาพแล้วก็เรื่องประกันสุขภาพฟันนะครับคุณหมอมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือจริงๆหมอมองว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่คลินิกสามารถเบิกประกันสังคมได้นะครับแล้วถ้าสมมติว่ามีประกันกลุ่มหรือว่าประกันสุขภาพตรงนี้ครับ
โอ้ครับผม
ก็นำมาใช้ที่คลินิกได้ด้วยเช่นกันนะครับ คือจริงๆทางคลินิกเองเนี่ยเรามองถึงความสำคัญของการที่มีเป็น partnership กับหลายๆ องค์กรหลายๆ บริษัทนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นแม้แต่โรงเรียนที่ว่าเราเข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับการทำฟัน เข้าถึงเด็กนักเรียน เข้าถึงผู้ปกครอง ถ้าเป็นโรงแรมเราเองก็ต้องเข้าไปเพิ่มความมั่นใจในคนที่ว่าทำงานในสายโรงแรมตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
และแม้แต่ในเรื่องของประกันสุขภาพหรือว่าประกันชีวิตตรงนี้ครับ ก็มีความสำคัญเหมือนกันที่ว่าทั้งพนักงานทั้งองค์กรตรงนี้ครับสามารถเข้ามาเบิกใช้บริการในเรื่องของการทำฟันตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ
โอ้ครับผมก็สรุปได้เลยนะครับว่าวันนี้นะครับทาง FWD นะครับกับผู้บริหารหรือสมาชิกทุกคนของ FWD นะครับมีโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้มาใช้บริการของ SmileBox นะครับเราจะเห็นว่า SmileBox เนี่ยเป็นคลินิกทันตกรรมที่ทันสมัยมาก และมีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ดีสำหรับ ผู้ที่กลัวเรื่องการทำฟันนะครับ ผมที่ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็คิดว่าเป็นคลินิกที่น่าจะมาลองใช้ดูนะครับ ทุกคนจะได้ไม่กลัวการทำฟันอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ